สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กัน ต่อนะครับ แล้วเราก็มีพระหลากหลายที่เอามาให้ ผู้ที่ชื่นชอบพระอนุรักษ์พระแล้วก็ นักสะสมพระนะครับผมก็ได้ สะสมไว้ หลายกุหลายจังหวัด นะครับก็มีทุกภาค นะครับมีทั้ง พระเกจิมีทั้งพระกรุนะครับแล้วก็ เนื้อชินนะครับ เนื้อดินแล้วก็ เป็น นวโลหะ อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆชมไปดูทีละคลิปทีละคลิปนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ จะได้นำเสนอพระอะไรให้ท่านชมครับรับชมกันเลยนะ วันนี้ก็ มาชมพระกันอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็อันนี้ พระชุดนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นพระ กรุหรือพระเกจิหรือที่ใดนะครับก็ อย่างว่าแหละครับ หา ตำราไม่ได้แต่ทำไมผม เอ่อบูชามา เพราะเป็นพิมพ์ที่สวยแล้วก็เป็นดินเก่านะครับ ถ้าเป็นดินเก่าเนี่ย นะครับก็ผมจะบูชาไว้หมดอ่ะ แล้วเราก็จะเดี๋ยวค้นหา อีกครั้งนึงว่าเป็นพระจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าเดี๋ยว ให้ชมทีละองค์นะครับ เนี่ยครับ แต่อันเนี้ย ถ้าจะให้ดูกันจริงๆเนี่ยมียันนะครับมีอยู่องค์เนี้ย น่าจะเป็น หลวงปู่ศุข นะครับเป็นยุคแรกเลยนะฮะ ถ้ายันยันตัวเนี้ยนะ น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาทนะฮะ เนี่ยและดินดูครับ เพราะเก่าเก่ามากๆนะฮะ เนี่ย เทียบกับอิฐ โบราณสถานวัตถุได้เลยนะครับผมเอาไปเทียบแล้วนะครับ นะ ไม่ใช่เอาเอาเอาอิฐจากโบราณสถานวัตถุมาเทียบที่บ้านนะไม่ใช่นะ เราเอาไปเทียบที่ ที่โบราณสถานวัตถุเวลาเราอยากรู้เนี่ยเราก็พกพระไปแล้วก็ไป เอาไปเทียบดูนะครับเนี่ยผมจะใช้อย่างนี้ฮะใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยตลอด แต่ ดินเนี่ยทางด้านในเห็นไหมฮะ ยังไงก็เก่านะครับแต่ถามว่าคาบแบบเนี้ยทำได้ไหม ได้นะครับบางคนทำได้แต่ดินข้างในอ่ะที่เรา ที่เนี่ยที่ ที่ที่เราเช็ด นะครับถูแล้วก็คาบหลุดเนี่ย นะครับ แล้วแล้วของใหม่เนี่ยคราบพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะหลุดง่ายแต่อันเนี้ยมัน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 ไม่ใช่ว่าจะหลุดง่ายๆนะครับ ถ้าทำใหม่เนี่ยเขาเขาเขายังไม่ฝังไงแต่อันเนี้ยคราบเอ้ยพวก พวก เอ่อ เชื้อราอะไรตัวอะไรเขาจะขึ้นมาเองนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะฮะ เนี่ยยันเนี่ย เป็น เป็นยันของหลวงปู่ศุขนะครับ แต่แต่ไม่การันตีนะครับว่าเป็นพระของหลวงปู่ศุขเพราะผมหาไม่เจอนะฮะ เนี่ยฮะก็มีเนี่ยก็เป็นยันหลวงปู่ศุขก็น่าจะใช่ นะครับถ้าถ้าใครทราบ ก็ขอความกรุณาแนะนำผมด้วยนะครับนะ เนี่ยฮะ สวยนะ นะครับ เนี่ยยันเนี่ยเป็นยันของหลวงปู่ศุขนะครับเนี่ย ยันเดียวกันนะครับ นะฮะเป็นยันเดียวกันกับ กับ พระพิมพ์รัศมีของหลวงปู่ศุขเนี่ยฮะ นะครับ นะน่าจะเป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ และเป็นยุคแรกๆด้วยนะถ้าเนื้ออย่างเงี้ย นะครับ แล้วยันแบบนี้เป็นยันยัน เอ่อยุคแรกๆของหลวงปู่ศุขเลยดูเนื้อฮะ นะครับเนี่ยครับ นี่ก็ได้มาสี่สี่องค์ด้วยกันนะครับดู นะครับ อันนี้ยันไม่เห็นนะครับ อันนี้ไม่เห็นนะ ก็ ครับดูนะฮะ ขอบอะไรต่ออะไรสวยฮะนะเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผา แล้วพิมพ์ชัดเจนมากนะครับ อีกองค์ครับมีอยู่สี่องค์ด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อออก สีเอ่อโอ้โหอันนี้ชัดเจ๋แจ๋วแล้ว ยันอันนี้แล้วก็มีคราบ เนี่ยจะเป็นคราบกุด้วยนะเนี่ยเนี่ยครับขาวๆเนี่ยนะ การตัดนะครับ คือคือพระแต่ละองค์เนี่ยเขาจะอยู่ในในที่เดียวกันแต่อยู่กันคนละชั้นอยู่บนอยู่กลางอยู่ล่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วแต่ เออแล้วก็บางครั้งก็อยู่ในในในอะไร ในในหลุมอาจารย์ผมบอกว่างั้นนะบางทีก็อยู่ในไหนะ ไห ไหสมัยก่อนเป็นไหดินอะไรเงี้ยนะ อ่า นี่ครับแล้วก็เป็นไหเคลือบก็มีเพราะผมได้ไหเคลือบมาลูกนึงนะครับ แม่ก็ซื้อมาหลายตังค์เหมือนกันนะครับ คล้ายๆไหกระเทียมอะแต่แต่คล้ายนะแต่แต่ไม่ใช่ไหกระเทียม เป็นไห ไหที่สวยฮะมีลวดมีลายมีอะไรตัวอะไรแล้วเก่ามากนะครับเนี่ยฮะ สวย ก็ ถ้าให้แน่ชัดถ้าใครทราบว่าเป็นของใครแน่ก็ แนะนำผมด้วยนะครับนะอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์รายการกล้องส่องพระสยามนะครับที่ใช้ชื่อกล้อง ส่องพระสยามก็เพราะว่าผมมีพระหลากหลาย หลาย กิหลายอาจารย์มีทั้งกรุทั้งเกจินะครับ และหลายที่ทั่วประเทศนะครับ